Long time no see นะคะ วันนี้หลังจากหายหน้าหายตาไปนานนะ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปคอนเทนต์สนุกๆให้เพื่อนๆได้เล่นกันจะได้ไม่ลืมกันนะ วันนี้ไพ่ที่เปิ้ลจะใช้คือสำรับนี้เลยนะคะสำรับชื่อว่า Love Message นะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการมาเล่น pick a card ก็แล้วกันดูซิว่าเขามีข้อความอะไรอยากจะส่งถึงคุณคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเนาะเป็น love message เพราะฉะนั้นก็จะเป็นข้อความเชิงความรักหรือเป็นเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ก็แล้วกัน จะเป็นคนเก่า คนที่คุณรอ คนที่คุณแอบชอบ แฟนเก่าหรือแฟนคนปัจจุบันตอนนี้ของคุณ ก็ได้ไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณจะดีหรือไม่ดียังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า คนคนนั้นที่คุณอยากรู้เขามีข้อความอะไรจะส่งถึงคุณบ้าง หลับตาคิดถึงหน้าเขาแล้วก็คิดว่าคุณชอบเลขไหนมากที่สุดนะ 1 2 3สำหรับคนที่เลือกเลข1นะคะ คนคนนั้นของคุณมีข้อความอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างไพ่บอกว่าฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจแต่ความจริงฉันคิดถึงคุณแทบบ้าคลั่งโอ้ยตายแล้วเขา crazy คุณมากเลยนะถึงแม้ว่าเขาอาจจะทักหาคุณบ้าง หรือว่าจะเงียบไปบ้าง หรือว่าทำเป็นนิ่งๆฟอร์มบ้าง แต่ความจริงแล้วเขา crazy คุณมากแล้วก็คิดถึงคุณมากเลย แต่ว่าก็อาจจะมีฟอร์มนิดนึง มีอีโก้นิดนึงก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่เลือกเลข2บ้างเบอร์2บอกว่าคุณสอนฉันมากมายเรื่องความรักคนคนนี้เขาอาจจะผ่านประสบการณ์หรือเจอเรื่องราวอะไรกับคุณมาเยอะก็ได้เขาเลยรู้สึกว่าการที่มาเจอกับคุณเนี่ยมีอะไรสอนเขาเยอะมาก มีบทเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้เขาโตขึ้น หรือว่าได้รู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจความรักมากขึ้นแบบนี้ก็เป็นไปได้ น่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ในเชิงที่มีอุปสรรคปัญหาก็ได้นะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คบหาดูใจรู้จักกันมายาวนาน แล้วก็ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันค่อนข้างเยอะก็เป็นไปได้นะคะ ส่วนเลขสุดท้ายเลข3อ่ะใครเลือกเลข3บ้างให้ออกมาบอกว่าคุณคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมีตายละสวีทมากเลยนะ ตอนนี้มีอะไรในใจที่เรารู้สึก ไม่แน่ใจกังวลใจหรือใดๆเนี่ยไพ่ออกมาบอกเขาว่าคนคนนี้นะเขามองคุณว่าเป็นรักแท้ของเขาเลย เพราะฉะนั้นคุณก็คือคู่ของเขานั่นแหละแปลว่าจะไม่มีการเปลี่ยนใจใดๆไปจากคุณทั้งสิ้น ก็ถือว่าเป็นคำตอบที่น่ารักแล้วก็ยินดีกับพวกคุณทุกคนด้วยนะคะที่ได้รับข้อความใครที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้นะเปิ้ลก็เชื่อว่าจักรวาลนำพาพวกคุณมารับ message นี้จากเปิ้ลนะคะ แล้วก็เป็นข้อความที่เปิ้ลถือเป็นตัวแทนในการรับสารจากคนคนนั้นส่งถึงคุณนั่นเองคอมเมนต์บอกเปิ้ลด้วยว่าคุณเลือกเลขอะไรแล้วตรงกับคุณมากน้อยแค่ไหนนะ กดไลค์กด save กดแชร์ถ้าคุณชอบนะคะ แล้วก็แท็กคนที่คุณรักนะคะ